สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูณัฐชานันท์ มธุรสาทิส ในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องใดนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้า การดูแลรักษาเสื้อผ้า มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. อธิบายวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าได้ 2. มีเจตคติที่ดี และมีความกระตือรือร้นในการดูแลรักษาเสื้อผ้า และ 3. ดูแลรักษาเสื้อผ้าด้วยตนเองอย่างถูกวิธี นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าการปฏิบัติของเด็กในภาพนี้จะทำให้เสื้อผ้าเป็นอย่างไร การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่จะช่วยให้เสื้อผ้าสะอาด ใช้งานได้นาน และน่าสวมใส่อยู่เสมอ ขณะช่วยแม่ทำอาหาร เราควรสวมใส่ผ้ากันเปื้อนเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าสกปรก ขณะรับประทานอาหาร ควรรับประทานอย่างระมัดระวัง ไม่ให้อาหารหกรดเสื้อผ้า และไม่ควรใช้ชายเสื้อเช็ดปากหรือเช็ดมือ ขณะเล่น ไม่เล่นในที่ที่มีน้ำขังเฉอะแฉะ ไม่นั่งบนพื้นที่สกปรก ถ้าพื้นหรือเก้าอี้สกปรก ควรทำความสะอาดก่อนที่จะนั่งด้วย ขณะเดินทางไปโรงเรียน ควรเดินชิดริมขอบทาง หรือเดินบนทางเท้า ไม่ควรเหยียบย่ำที่ที่มีน้ำขัง เพราะจะทำให้รองเท้าและถุงเท้าเปรอะเปื้อน หรืออาจจะทำให้ลื่นล้มได้ ขณะนั่งเรียนหนังสือ ควรระมัดระวังฝุ่นจากไส้ดินสอ หรือฝุ่นยางลบ ถ้ามือเปื้อน ไม่ควรเช็ดหรือจับเสื้อผ้า เพราะจะทำให้เสื้อผ้าสกปรก การใช้สีเทียน สีชอล์ก หรือสีน้ำระบายสีภาพ ควรใช้อย่างระมัดระวัง ไม่นำมาขีดเขียนบนเสื้อผ้า เพราะจะทำให้เสื้อผ้ามีรอยเปื้อน และซักทำความสะอาดได้ยาก ขณะไปเที่ยวสวนสาธารณะ ก่อนที่จะนั่งลงบนม้านั่ง ควรสำรวจก่อนว่าม้านั่งสกปรกหรือไม่ ถ้าม้านั่งไม่สะอาดก็ไม่ควรที่จะนั่ง และไม่ควรยืนพิงเสาไฟฟ้า หรือเสาในสวนสาธารณะ เพราะจะทำให้เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นสกปรกได้ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าการกระทำในภาพใดถูกต้อง ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ภาพที่1และภาพที่4เป็นการกระทำที่ถูกต้อง ส่วนภาพที่2และภาพที่3เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นักเรียนเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว การถอดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ควรทำด้วยความระมัดระวัง เช่น ค่อยๆ ปลดกระดุมเสื้อทีละเม็ด เวลารูดซิปกระโปรงหรือซิปกางเกง ค่อยๆรูด เพื่อให้ซิปเลื่อนได้สะดวกไม่ติดขัด การดูแลรักษาเสื้อผ้า ถ้ายังไม่นำเสื้อผ้าไปซัก ควรถอดแขวนผึ่งไว้ หรือใส่ในตะกร้าโปร่ง ไม่ควรนำเสื้อผ้าไปซุกหมกไว้ เพราะจะทำให้อับชื้นและขึ้นรา การซ่อมแซมเสื้อผ้า ถ้าเสื้อผ้าที่สวมใส่กระดุมหรือตะขอหลุด ซิปแตก หรือฉีกขาด ควรบอกให้ผู้ใหญ่ช่วยซ่อมแซมก่อนที่จะนำไปซัก การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เราควรระมัดระวัง ดูแลรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ การดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว ควรถอดเสื้อผ้าด้วยความระมัดระวัง นำไปใส่ในตะกร้าโปร่ง เพื่อรอซัก ถ้าเสื้อผ้าชำรุด ควรซ่อมแซมก่อนที่จะนำไปซัก เพื่อให้เสื้อผ้าของเราสะอาด น่าสวมใส่ และใช้งานได้นาน เป็นอย่างไรบ้างคะกับการเรียนวันนี้สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูณัฐชานันท์ สวัสดีค่ะ